คุยกัน ถ้าไม่รักกันจริงไม่บอกนะนี่พูดเรื่องจริงนะพูดกันตรงๆการทำ YouTube เนี่ยให้คนติดตามนี่ ให้คนมาติดใจคนมาติดตามคุณนี่ไม่ยากเลยนะผมสังเกตดูนะผมลองทำมาประมาณไม่ถึงเดือนนี่นะคนติดตามผมจะร่วมร้อยแล้ว ผมก็ดีใจนะคนติดตามผมร่วมร้อยแต่ผมก็ดีใจ แต่ผมก็รู้เทคนิคแล้วว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าทำจริงๆจังนะตั้งใจทำจริงจังไม่ยากเลยกับการทำ YouTube นี่ง่ายมาก อันดับแรกเลย คุณต้องเปิดใจ ไปติดตามเขาก่อนช่องไหนเพื่อนของเรามาคนนั้นคนนี้มาไปใครติดตามเนี่ยเราไปดูใต้คอมเมนต์เขาเสร็จปุ๊บเราก็ไปติดตามเขาติดตามเขาติดตามเขา สักวันหนึ่งอะนะคุณติดตามเขาคุณไปดูคลิปเขาดู YouTube เขาให้จบซะอย่างน้อยอย่างต่ำๆก็คนละ5 นาทีก็ยังดีอะคุณตีไป10 คน ก็50 นาทีต่อวัน หรือคุณจะมีเวลาถึง100 นาทีหรือ200 นาทีคุณก็ดูไป20-30 คนคุณก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรเนี่ยให้เขา แค่นี้แหละครับ ผมมั่นใจเลยนะทุกคนเขาก็กลับมาหาคุณหมดแหละ เขากลับมาหาคุณอย่างน้อยเอาไปกดไป40เอากลับมา20ผมมั่นใจเลยน้อย คนกดมาให้คุณ20แน่นอน 100% ผมสังเกตดูเอ้ยผมทำมาจริงมันจริงมันทำจริงไม่ได้ทำยากนะถ้าจะทำเป็นจริงเป็นจังเนี่ยไม่ยาก ก็ต้องติดตามเขาก่อนเปิดใจไปกดติดตามเขากดไลค์กดแชร์ให้เขาเนี่ยไปดูยิ่งช่องเล็กอ่ะเขายิ่งสนใจเรามากยิ่งช่องใหญ่ๆก็มีบ้าง แต่ ช่องใหญ่ไม่ใหญ่ยังไงก็ช่างเถอะหมายความว่าถ้าเกิดเขาสนใจนี่เขาก็จะสนใจกันไปเรื่อยๆครับผม แต่เขาไม่สนใจนะผมไปติดตามในบางทีผมเสียเวลาไปติดตามนะช่องใหญ่ๆนะที่เขาแบบมีเป็น 30,000 40,000 50,000เงี้ยเขาไม่สนใจเราเงี้ยผมก็ดูเอ๊ะจะดูนะถ้าคิดจะทำจริงๆนะเป็นธุรกิจที่หมายความว่าถ้าจะทำคิดว่าจะเป็น YouTube ให้คนติดตามแบบคุณจะได้ซับ1,000 2,000 3,000อะไรเงี้ยไวๆนะ วิธีการง่ายๆเลยคือคุณต้องออกไปหาคนอื่นเขา ถ้าคุณไม่ออกไปหาคนอื่นเขาคุณก็มัวแต่ไลฟ์คุยอยู่คนเดียว2 คน 3 คน 5 คนภายในกลุ่มเล็กๆของคุณ คุณก็ได้แค่นั้นแหละก็ได้แค่นั้นแหละไม่มากมันก็ได้ช้าได้น้อยแต่ถ้าคุณออกไปสักวันหนึ่งอ่ะไปสักเอาคุณมีเวลาเนี่ยไป40คลิปเลยเอาไปดูเขา40คลิปคลิปละ5 นาที6 นาที3 นาทีอะไรเนี่ยหมายความให้มันกดติดไอ้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เขาเนี่ยผมว่า เขาต้องกลับมาหาคุณแน่นอน อย่างต่ำๆครึ่งของครึ่งผมมั่นใจนะผมดูสังเกตผมลองทำมานี่ประมาณเดือนผมว่าเฮ้ยคนติดตามผมจะร่วมร้อยละธรรมดาผมทำมาตั้งหลายปีนะผมก็ทำเล่นของผมอย่างนั้นนะผมมีไม่รู้กี่สิบช่องแล้วแต่ก่อนผมก็ทำผมเรื่อยๆเปื่อยแล้วคือว่าผมรู้แล้วอ๋อทำไมคนไม่ติดตามมันก็ไม่ติดตามกูได้ยังไงในเมื่อกูยังไม่เคยไปติดตามใครเลยอ่ะแล้วเขาจะไปติดตามกูตรงไหน <laughs> อันนี้เทคนิคง่ายๆนะเพื่อนนะ ไม่ยากนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะทุกคนนะ ผมบอกตรงมันไม่ได้ยากอะไรเลยเนี่ยผมบอกตรงเลยนะถ้าเราไปติดตามเขาแล้วเขาก็มาติดตามเราเชื่อผมเถอะนะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับผมเนี่ย คนติดตามผมเนี่ยแม่เป็น10 20 10คน20คนเนี่ย เต็มไปหมดเลยทำไมอะผมว่า อ๋อก็ผมไปติดตามเขามาเขาก็ติดตามมาอีกภายใน3 วัน 4 วัน 5 วันเขาก็ติดตามเรามาเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจเงี้ย ผมรู้แล้ว ว่าการที่จะทำจริงๆจังคุณต้องไปติดตามคนอื่นเขาก่อนแลกใจให้เขาก่อนแล้วเขาจะได้ให้ใจคุณกลับมาเหมือนกันครับผม มันไม่ได้ยุ่งยากเลยการเล่น YouTube นี่ไม่ยากผมดูแล้วง่ายๆแต่อยู่ที่คุณจะมีเวลาหรือเปล่านั่นเองถ้าคุณมีเวลาทำคุณก็ต้องอย่างนี้แหละ อย่าลืมนะเข้าไปคนอื่นเขาไปดูคนอื่นเขาไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจกดติดตามอะไรเขาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาคุณเองคุณเชื่อผมเถอะ ยิ่งช่องเล็กเขาก็ยิ่งมาหากันง่ายยิ่งอะไรก็ง่ายนะดีที่สุด ผมว่าทำแต่ก่อนทำทำไมไม่คืบหน้าพอมาเริ่มทำจริงจังเพิ่งจะรู้อ๋อความลับมันอยู่แค่นี้เองไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย คุณไปติดตามคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาก็มาติดตามคุณเหมือนกันแค่นั้นครับผมเทคนิคง่ายๆนะครับผม อ่ะถ้าใครไม่รู้ก็เอาข้อนี้ไปคิดกันนี่เรื่องจริงนะ ไม่ได้โม้นะสังเกตดีๆนะถ้าจะทำจริงนี่ผมบอกตรงคนก็ติดตามคุณเยอะคุณก็ต้องติดตามคนอื่นเขา แล้วเขาจะไปติดตามคุณ ครับผม คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับผมสวัสดีนะครับผมผู้ที่เข้ามาชมมาติดตามมาอะไรก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับผมไม่ต้องกลัวนะผมไปติดตามทุกบ้านอยู่แล้ว 100% ยังไงผมก็ต้องไปหาพวกคุณ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมทำจริงจังแล้วมันจะเป็นอย่างไร แต่ผมก็มั่นใจนะถ้าผมจะเอาพันผมก็ ว่าประมาณเดือน2 เดือนผมก็น่าจะได้นะแต่ถ้าผมจะเอานะแต่ส่วนมากผมก็ขี้เกียจไม่ค่อยมีเวลาอย่างว่าละ ขี้เกียจพูดตรงๆ ไม่อยากจะมาหาใครบางทีก็ดูมั่งไม่ดูมั่ง YouTube ฮะแต่ตอนนี้เริ่มจะมาดู YouTube บ่อยๆแล้วครับผม โอเคนะครับผมมันเป็นเทคนิคง่ายๆในการที่ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์มันไม่ได้ยากอะไรเลย ใจแลกใจจำไว้นะครับสวัสดีนะครับผมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับอย่ามีทุกข์แล้วกัน ฮ่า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  สวัสดีครับ